รถขุดสุดทุกทางต้องรถขุด
รถขุดสุดทุกทางต้องรถขุดคูโบต้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะจากน้องแคทนะคะแล้วก็
มิมี่ค่ะ
วันนี้พวกเรามาส่งมอบนะคะรถขุดนะคะรุ่น8ตันนะคะค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณณัฐภูมินะคะเป็นลูกค้าของเรานะคะ
ครับผม ครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านะคะว่าลูกค้ามีความประทับใจอะไรนะคะกับเจริญชัย กับคูโบต้าเจริญชัยนะคะแล้วก็มีความประทับใจอะไรกับรถขุดที่ลูกค้าซื้อมาตอนนี้ก็ลูกค้าก็ซื้อกับเรามาค่อนข้างหลายคันแล้วเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นก็ขออนุญาตสอบถามก่อนขออนุญาตเลยนะจ้าสอบถามคุณณัฐภูมินิดนึงนะคะว่ามีความประทับใจอหย่างกับคูโบต้าเจริญชัย
ครับ อ๋อ
ถึงความประทับใจก่อนที่ได้ซื้อหลายๆคัน
คือออกรถง่ายครับผมคุยง่ายทางบริษัทคุยง่ายเซลล์คุยกันดีครับตาม service การขายก็ดีเยี่ยมครับ
สำหรับรุ่น3ตันนี่คือลูกค้านี่เน้นใช้งานพวกประเภทใด
ก็ใช้งานทั่วไปครับตามไซต์ก่อสร้างครับผมครับไซต์ก่อสร้างส่วนมากครับไซต์ก่อสร้างตามขุดติ้งขุดผ่านลากขึ้นบ้านขึ้นอาคารครับผมเนี่ยครับใส่หัวแยกลายแยก
ในสำหรับรุ่น8ตันลูกค้าเลือกซื้อมานี่คือใส่สำหรับ
ไปตอนนี้ไปลุยงานบ่อครับ
ก็คือบ่ก็คือเป็นงานใหญ่ขึ้น
ขุดงานบ่อเลี้ยงปลางานถมที่ครับผม ตักดินขึ้นดำครับ
ค่ะ
ค่ะถามอีกในส่วนของการรับงานที่ณัฐภูมินี่รับงานในส่วนของ ทั่วไปเลยบ่ค่ะ
ครับผมทั่วไปครับผมก็มีเพจของเขาไว้จะรับงานโดยตรงครับ
อ๋อค่ะค่ะมีเพจเนาะไว้
ครับผม แม่นครับ
รับงานถ้าเกิดว่าผู้ใดอยาก ให้พี่ณัฐภูมินะคะ ไปเฮ็ดขุดให้อยู่ไสหยังก็คือสามารถ
ติดต่อ
เบิ่ง
ติดต่อได้ครับผม
ค่ะติดต่อกับทาง
ทั้งเพจก็ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ
ค่ะ ทางเพจก็ได้ค่ะ
เพจบังกรคู่รับเหมาถมที่ขุดสางานแมคโครกาฬสินธุ์ครับผม
8ตันนี้ที่ลูกค้าเลือกซื้อก็คือมีโปรโมชั่น
ครับผมฟรีดาวน์ครับ
ก็คือฟรีดาวน์นะคะแล้วก็เหมือนได้ยินข่าวมาว่ามีเงิน
ครับผม
ติดมือให้กลับบ้านด้วยนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดู
ติดเงินกลับบ้านด้วยครับ
อธิบายวิธีการใช้งานรถโดยช่างนะคะผู้ชำนาญการนะคะมาสอน วิธีการใช้งานแนะนำให้ลูกค้านะคะเดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ รถขุดสุดทุกทางต้องรถ
รถขุดสุดทุกทางต้องรถขุดคูโบต้า